สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับผมมีคันตีเหยื่อปลอมมาแนะนำพี่ๆอีกแล้ว ต้องบอกว่าราคาเนี่ยว้าวมากๆนะครับพี่ๆกับคันอาบู แบสฟีลด์นะครับพี่ๆวันนี้มีเข้ามา bait 1 weight spin 1 weight นะครับก็เข้ามา 2 รุ่นนะครับความยาวที่6ฟุต6นะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับแล้วต้องบอกว่าคันเนี่ยมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับที่เข้ามาเพราะราคาเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับตี๋น้อยเนี่ยนะครับขอแบ่งเข้ามาได้ไม่เยอะนะครับก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่สนใจกับคันตีเหยื่อปลอมความยาวที่6ฟุต6จากค่ายอาบูนะครับรุ่นแบดฟิล ตัวนี้นะครับพี่ๆเป็นคันสเปคที่ผลิตและวางขายนะครับส่งไปญี่ปุ่นด้วยนะครับตัวนี้ ABU BASSFIELD นะครับเป็นคันที่ผลิตที่ประเทศจีนนะครับพี่ๆแต่ดูงานครับน่าใช้มากๆและที่สำคัญ คันอาบูตัวนี้นะครับทางบริษัทเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าคันเนี่ย เห็นอย่างนี้นะครับ weight ที่ให้มาเนี่ยเป็นพวก820นะครับกับ1020นะครับทำให้พี่ดูนะครับว่าคันเนี่ยนะครับโคนคันไม่ได้ใหญ่เลยเพราะนี่เป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับคันเนี่ยจะดูเรียวมากๆนะครับพี่ๆ spinning นะครับยิ่งเรียวไปใหญ่เลยนะครับ weight 820ส่วน bait casting เนี่ยครับ weight 10ถึง30 ปอนด์นะครับดูนะครับพี่ๆเอาไปตกงานใหญ่ๆนะครับช่อนชะโดกระพงนะครับปลาวังนะครับดูโคนคันสวยๆนะครับเรียวมากๆนะครับนี่คือสเปคนะครับส่งไปญี่ปุ่นนะครับวันนี้นะครับในคันนะครับราคาพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับกับราคาพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันกับคัน ABU BASSFIELD 6ฟุต6นะครับถ้าเป็นตัว spinning เนี่ย weight 8-20 ปอนด์เนี่ยนะครับ action medium นะครับส่วน bait casting 6ฟุต6 medium heavy เนี่ย weight สายที่ให้มาเนี่ย10ถึง30 ปอนด์งานถึกๆงานโหดๆนะครับงานช่อนบ้านเรางานชะโดบ้านเราไซส์4ไซส์5สบายสบายที่สำคัญนะครับพี่ๆให้ไกด์ฟูจิ O-ring มาด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆได้ชม bait ก่อนละกันนะครับ นี่ครับไกด์สวยงามมากๆนะครับไกด์สวยงามมากๆฟูจิ O-ring นะครับ ไกด์สวยไกด์จะเป็น ไม่ใช่ไกด์ micro guide นะครับแต่เกือบเป็นกึ่ง micro guide เลยนะครับไกด์เนี่ยเล็กเลยนะครับได้ดิ้นนะครับ ดำเงิน นะครับพี่ๆได้ดิ้นดำเงินนะครับไกด์สวยๆเลยนะครับนี่ ถ้าเป็น bait casting เนี่ยไกด์ให้มาทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวรวม top นะครับ8ตัวรวม top ฟูจิ O-ring ทั้งชุดเลยนะครับนี่นะครับให้เห็นความสวยงามของคัน นะครับด้ามโฟม EVA Puddle Receipt นะครับ สวยงามนะครับมีโลโก้ BASSFIELD ติดอยู่นี่ Forgive นะครับด้านบนนี่นะครับสวยงามนะครับมีแต่ง Kevlar มาให้ด้วยนะครับ จับนะครับกระชับมือมากๆนะครับจับกระชับมือมากๆส่วน spinning นะครับส่วน spinning นี่ไกด์ขาเดี่ยว สวยๆแบบนี้ นะครับ spinning guide จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับถ้าเป็น spinning 1 2 3 4 5 6 7 ตัวรวม top ฟูจิ O-ring นะครับไกด์ขาเดียวด้ามจับของเขาเป็นแบบนี้โคนคันเนี่ยเล็กมากๆเรียวเล็กนะครับโลโก้แบบนี้ นะครับ Made in China นะครับงานสวยๆนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆนะครับได้ชม action ของคันนะครับ BASSFIELD นะครับพี่ๆครับ spinning 820 กับ Bait Casting weight 10 ถึง 30 ปอนด์นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับอาจจะไม่ได้แข็งโป๊กปาร์กนะครับตาม weight 10 ถึง 30 ปอนด์นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 10 20 หรือ 10 25 นะครับเดี๋ยวให้เห็น action นะครับไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเป็นตัว spinning นะครับความโค้งของคันนะครับกับ weight 8 20 นะครับก็เรียกได้ว่านะครับก็ไม่ได้ตึงมากจนเกินไปนะครับปลายนะครับส่วน bait casting นะครับ weight 10 30 นะครับนี่ครับก็อยู่ประมาณ 10 20 10 25 นะครับปลายนะครับก็จะตึงๆหน่อยนะครับส่วน 8 20 spinning นะครับก็จะคล้ายๆกับ fast action นะครับปลายจะอ่อนๆนะครับดีดเหยื่อดีๆนะครับเด้งๆนะครับพี่ๆครับเล่นงานใหญ่ๆได้สบายๆนะครับพี่ๆครับประมาณนี้นะครับกับ Action BASSFIELD นะครับ Spinning กับ Bait Casting อันนี้ก็ให้เห็นนะถึงความโค้งนะครับในการลอง test คันให้ดูนะครับในเบื้องต้นนะครับ คันถ้าเป็น spinning น้ำหนักคันจะอยู่ที่ 107 กรัมเท่านั้นเองนะครับ107 กรัม ส่วน Bait Casting น้ำหนักคันนะครับจะอยู่ที่ 128 กรัมนะครับไม่หนักนะครับไม่หนักนะครับถือตีได้ทั้งวันนะครับจะออกไปตีนะครับทริปช่อนนะครับหรือว่าทริปชะโดนะครับนี่นะครับใส่กับนี่ตัวนี้ Accent DC นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆโทนดำนี่นะครับคันพันต้นๆเองนะครับรวมส่งแล้วนะครับพี่ๆเป็นราคาโปรโมชั่นนะบอกไว้ก่อนนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวเอาราคาโบชัวของทางบริษัทขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่เอาไปเล่นงานช่อนงานชะโดงานกระพงนะครับสบายๆนะครับตัวนี้ weight 10 ถึง 30 ปอนด์นะครับส่วน spinning นะครับนี่จับคู่ให้ดูโทนดำนะครับวันนี้มาในโทนดำนะครับพี่ๆโทนดำดูบ้างนี่ใส่กับแวนควิกเบอร์ 2005 SHG นี่งานนะครับปลาช่อนหัว jig นะครับ10 กรัม 14 กรัมกระดี่ไวเบชั่น 14 กรัมปลายยาง 14 17 นะครับหวดออกไปได้สบายๆดูโคนคันนะครับ เล็กมากๆนี่นะครับ คัน weight ใหญ่ใส่กับรอกเบอร์ 2005 ตีสบายๆนะครับ ใส่สาย PE อย่างนี้นะครับ PE 2นะ PE 1.5 1.2 เบอร์ 2005 SHG แวนควิกปี 19 สวยๆเลยครับ วันนี้เอามาแนะนำจับคู่ให้เป็น guideline นะครับ กับคันราคาพันต้นๆนะครับ อาบู แบสฟีลด์ นะครับพี่ๆครับ วันนี้สินค้าเข้ามาแล้วให้พี่ๆได้เลือกนะครับ ซื้อหาไปใช้กันชอบ bait สั่ง bait ชอบ spin สั่ง spin นะครับ ในราคา 1,400 บาทรวมส่งนะครับพี่ๆราคาโปรโมชั่นนะครับ สนใจสอบถามนะครับ ทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้มีแอดมินคอยตอบให้นะครับพี่ๆครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ